สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาทำกิจกรรม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ
วันนี้จะทำแกงแคค่ะ
ผักแกงแค
แกงแค ไก่นะคะ
ซื้อตลาดมั่งเก็บเองมั่งจ้ะ
ค่ะนี่ค่ะแล้วมีเห็ดลมเนาะ ใช่ไหมเขาเรียกเห็ดกระด้างเหรอแถวเนี้ย
เห็ดลมภาษาเหนือ
เห็ดลม เนาะ
เนี่ยค่ะของที่ซื้อมา
เขาใส่ตำลึงด้วยใช่ไหมผักแกงแค
ช่วย
ใส่ถั่วใส่ผักใส่
เดี๋ยวผักเผ็ดเดี๋ยวหนูไปเก็บผักเผ็ดบ้านแม่อ่อน
ชะอม ผักเผ็ดมีด้วยเหรอเขาใส่ด้วยเหรอผักเผ็ด
มี ใช่สิ อร่อย นี่แหละค่ะ
แล้วไปถ่ายตอนแกงด้วยให้ชมเนาะ
เนี่ย
ให้ชมกัน
แวะตลาดกันสี่ตลาดจ้ะวันนี้
โอ้โหสี่ตลาดแต่ผักซื้อมั่งเก็บเองมั่งเนาะตามรั้วนะคะผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยแถวนู้นผักถูกมากนี่นะคะ5 บาทเนี่ย ถูกมากนะคะ5 บาทหาที่ไหนไม่ได้นะคะอันนี้5 บาทเนี่ยค่ะ
5 บาทจริงๆเนี่ย
จริงเนาะเยอะจังเลย5 บาทแล้วปลูกยากด้วยนะผักอย่างเงี้ย
มันมีนะ
ผักปลอดสารไม่เคยเจออ่ะ
ค่ะอันนี้มาอัปเดตเนาะค่ะเนาะ ที่ติ๋มปลูกเลยค่ะที่ติ๋มปลูกอะไรนะใบสะระแหน่ค่ะ นี่กลับมาอัปเดตนะคะอันนี้ติ๋มปลูกเองจ้ะทุกคนจ๋านี่มีต้นพริกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มาอัปเดต มาเห็นสะระแหน่ตัวเองสวยอะก็ได้อัปเดตเนาะ อ๋อต้นอันนี้แม่อ่อนที่หนูถอนไปแกงอะบานใหม่แล้วรู้แม่อ่อนบานใหม่แล้ว เนี่ยค่ะที่ติ๋มปลูกไว้นะคะทุกคนจ๋าเนี่ยค่ะ ไม่ต้องซื้อตลาดนะจ้า นี่คือป่าตะไคร้ มะละกอ อุ้ยลูกอันนี้ดกจังเลยอะอะไรนั้นอะ พี่ อะโวคาโดอะโอ้มันยังลูกเล็กอยู่เลย เนี่ยค่ะ แดดออกแล้วแดดออกแล้ว นี่จ้านี่จ้ะ อะโวคาโด ผักธรรมชาติลูกหม่อนจ้า ลูกหม่อนนะคะ ค่ะ เปรี้ยว ลูกหม่อนลูกหม่อน เนี่ยค่ะ อันนี้คือเครือเสาวรส เสาวรสจ้ะเสาวรส นะคะเนาะ เนี่ยค่ะบรรยากาศชนบทจ้า นี่แก้วมังกรนะคะ นี่ค่ะ แก้วมังกรเนี่ยค่ะ ตลอดแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต้น เขาเรียกผักฮี่นะคะทุกคนจ๋าอันนี้ก็กินได้จ้ะ คล้ายๆต้นโพนะจ๊ะแต่ไม่ใช่ต้นโพจ้าทุกคนจ๋า นี่แหละค่ะ มาติ๋มก็จะประมาณนี้แหละค่ะชอบค่ะชอบ วันนี้ไม่ร้อนสุดยอดเลยค่ะ ผักฮี่หรือผักเฮือกนะจ๊ะเนาะ แต่ทุกคนถ้าคนไม่รู้จักก็ว่าเป็นต้นโพจ้ะแต่ไม่ใช่นะจ๊ะ คนจ๋า ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้ เนี่ยค่ะ ตะไคร้จ้าเดี๋ยวจะได้เอากลับบ้านด้วยเนาะค่ะเนาะ เอาไปใส่แกงใส่เครื่องแกงจ้ะ นี่แหละค่ะติมมาก็จะประมาณนี้นะคะพี่สาว ของพี่แกนี่ใส่ดีมากจ้ะทุกคนจ้า เนี่ยค่ะ ก็ตะไคร้ จะไปทำกับข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะเก็บแล้วเหรอ เนี่ยค่ะ ผักสวนครัวแม่แกนะคะ เอาไหมล่ะดอกหอมนะพี่ดอกหอมไม่ใส่หมกอีออสอะ เอาไหม หมกอีออสนะ อ๋อเอาไปแล้วเหรอ จ้า นี่ค่ะสวนครัวที่ติ๋มเคยมาเก็บผักนะจ๊ะ แม่แกขยันจ้ะทุกคนจ้ะ นี่รู้มะม่วงนะจะเอาก็ละมะม่วง แล้วเก็บผักริมรั้วจ้ะ ดูสิคะต้นหมอนทุกคนจ้าดกดกมากเลยค่ะ โอ้ ดูสิคะ เยอะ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 จริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ลูกหมอนลูกหมอนลูกหมอนนะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามและก็ดกเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดกมาก โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปดูที่อื่นเนาะค่ะเนาะ ติ๋มมาติ๋มชอบจ้ะ หมอนนะจ้าทุกคนจ้า ค่ะจักรจันจ้ากิจกรรม นี่ค่ะ ของสูงเหมือนกันจ้ะ1 ปีมี1 หนจ้าอันนี้เด็ดไปแล้วซื้อมา2 ถุงจ้า ของแปลกของแปลกใครชอบกินมาทางนี้ <laughs> นี่จักรจันจักรจัน ขอเด็ดปีกก่อนนะคะ จิมชอบแบบนี้จ้ะทุกคนจ้ะ
ก็กินแหละผลไม้มาเนี่ยไม่กินเป็นเหนียวก็กินเผาะไป
ยัง
ผลไม้แล้วผักอยู่ไหนไปแล้วเหรอ
ผักแม่เก็บไปแล้ว เนี่ย
กิ่งสูงพัดมาตรงสูง
ต้องไปเรื่องเกิน ลม
ของชอบของชอบเนี่ยเสียงขนาดตัวแค่นี้เสียงดังนะคะทุกคน คนกินมาแรง แต่ไม่เห็นหน้าเนาะ เพราะว่าติ๋มนั่งสูงเมื่อกี้เนี่ยโอเค ขยับลงมาหน่อยนึง นะคะ ตัวเมียนี่อร่อย มันเริ่มจะไข่แล้ว
อ้าว ติ๋มมันมีตัวผู้ตัวเมียด้วยเหรอ
มีสิเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง อีกสิ้นเดือนนี้มันก็ลงไข่แล้วพี่
อ้าว พูดรู้ดีจังนี่เนาะ
มันลงไข่ใต้ต้นไอ้ใต้ไอ้รากไม้แล้วขี้ดินแล้ว ตอนนี้เขาขึ้นมาผสมพันธุ์กันจ้า มันก็เหมือนไข่มดแดงนั่นแหละ ปีละครั้ง หลายปีก่อนหนูเคยซื้อที่ในตัวเมืองนะพี่ล่ะในหมู่บ้านที่หนูอยู่อะถุงละ25 บาทได้เยอะนะ
ติ๋มเคยซื้อไหมล่ะที่เนี่ย
เคยมันครั้งแรกเนี่ยมันก็เพิ่งมาเห็นนะพี่ เพิ่งมาเห็นถ้าไม่มาวันนี้ก็ไม่เห็นหรอก
ยุงมันตามพี่ดีจังนั่งตรงนู้นมันตามมานี่เฉยเลย
เลือดหวานนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวติ๋มขอเด็ดก่อนนะคะมันจะยาวไป นี่จ้ะ ของสูงจ้ะสวัสดีค่ะครูอิ๋ว
อิ๋วมีลูกไหมเนี่ย
ไม่มี ไม่มีนโยบาย
โปรโมชั่น จักรจัน ถามแม่แล้วว่าพี่อิ๋วกลับพรุ่งนี้ว่ะ
ครับวันนี้ จะมีสองอย่างอ่ะ ถ้าไม่มีอะไรด่วนก็กลับวันนี้กลับพรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับงาน
อ๋อ
มาทำงานที่โรงเรียนได้ แป๊บนึงแล้วเนี่ย
นี่มาทัวร์จ้าทัวร์กำลังสวยเลย เนี่ยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ ทัวร์จ้าทัวร์ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติปลูกผักสวนครัวมีทุกอย่างจ้า อันนี้ยอดฟักทองฟักทองฟักทอง นี่ค่ะ โอเคเนี่ยค่ะ บรรยากาศชนบทนะจ๊ะเนาะ